ก็ถือว่าเป็นพี่น้องอีกสาขาอาชีพหนึ่งนะครับที่มีความตั้งใจดี มีจิตใจที่รักชาติร่วมด้วยช่วยกันนะครับรวมพลังรวมตัวกันเป็นช่างที่มีความสามารถขั้นสุดยอดของประเทศไทยเลยเดี๋ยวให้พี่ชายได้แนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีจุดเริ่มต้นความเป็นมากันยังไงขอเชิญเลยครับ
ครับ มวลมหาประชาชนครับผู้มีใจรักชาติรักแผ่นดิน รักศาสนาและพระมหากษัตริย์กราบสวัสดีทุกท่านครับ หัวใจพี่น้องนี่งดงามและหล่อมากๆครับขอบอก สุดยอดจริงครับ พวกเรามวลมหาเสริมสวยไทยหัวใจรักชาติครับ นั่งอยู่หน้าคอม กดไลค์กดแชร์ปกป้องสถาบัน และเราก็ช่วยกันทำทุกวิถีทางครับเพื่อส่งเสริมลุงกำนันและผู้ใหญ่สาธิตและมวลมหาประชาชนได้รับชัยชนะครับเวลาผ่านไปสามเดือนครับไวเหมือนโกหกครับ พวกเรายังอยู่ที่นี่กันอยู่เลยครับเนี่ย ไอ้นั่งหน้าจอทีวีมันดูจะเอาเปรียบเกินไปครับวันนี้พวกเราก็เลยคิดว่าต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์กันบ้างเราจึงมาตัดผมให้กับพี่น้องครับมวลมหาประชาชนครับ พวกเราทุกคนครับ มาจากหลายๆที่ครับเรามี คุณจิวครับมาจากนครปฐมเป็นนายกสมาคมจากเสริมสวยแห่งนครปฐมครับ คุณตระกูลครับมาจากนครสวรรค์เป็นตัวแทนช่างเสริมสวยทั่วนครสวรรค์ครับ พี่ป๋าโทนี่แอนกายของผมครับไม่รู้หายไปไหนซะแล้วครับเป็นนายกสมาคมไทยกล้าครับผม จิ๋มดูเอครับเพื่อนรักของผมอีกคนหนึ่งเป็นตัวแทนของพวกเราทุกๆคนที่เป็นช่างเสริมสวยพวกเรามาแสดงจุดยืนครับ ผู้ใหญ่และลุงกำนันนั้นปรารถนาจะเห็นพวกเราทุกหมู่เหล่าออกมาแสดงจุดยืนเราขอแสดงจุดยืนครับว่าเราอยู่เคียงข้างมวลมหาประชาชนผู้รักชาติรักศาสนาและรักพระมหากษัตริย์ครับ มีสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะ ฝากไว้นะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่หลวงตามหาบัวท่านฝากผู้ลูกหลานทุกคนก่อนที่ท่านจะมรณภาพหนึ่งปี ท่านฝากมาบอกพวกเราครับว่า หลวงตามหาบัวฝากไว้อย่างนี้ครับ ศาสนาล่มสลาย พระมหากษัตริย์ก็ล่มสลาย ถ้าพระมหากษัตริย์อ่อนแอ ศาสนาก็อ่อนแอ ชาติก็จะล่มสลาย วันนี้ศาสนาอ่อนแอมาก และสถาบันพระมหากษัตริย์ก็โดนหลายฝ่ายทำให้อ่อนแอ มันใกล้จะทำให้ชาติล่มสลายลงแล้ว เราจึงต้องสู้เพื่อชาติครับ เพื่อพระศาสนาและพระมหากษัตริย์ไทยของเราครับ โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ หลวงตาบอกว่าต้องสู้นะ เพราะพระมหาองค์นั้นท่านเดือดร้อน บ้านเมืองเรามีคอร์รัปชันแล้วชาติจะล่มจม พระมหากษัตริย์จะอยู่ไม่ได้ เพราะคนจะเห็นแก่กิเลส เห็นแก่ลาภ ขอให้เชื่อเราและทำตามที่เราบอกให้สู้ แล้วถึงจะตายก็คุ้มค่าที่จะตายครับพี่น้อง อีกสองคำสุดท้ายครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนผมไปทำปฏิบัติธรรมที่เชียงราย ผมไปกราบนมัสการพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่วัดที่เชียงราย ผมไม่ขอเอ่ยนามชื่อวัดนะครับ เพราะเกรงว่าท่านจะเป็นอันตราย แต่ผมไปเล่าให้ท่านฟังว่าการที่ผมออกมาต่อสู้แบบเนี้ย เพราะผมเป็นคนปฏิบัติธรรมคนหนึ่งเนี่ย มันมันผิดไหมพระอาจารย์ ผมทำได้ไหมพระอาจารย์ ท่านอาจารย์ก็บอกผมว่าอาตมาก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไร แต่ไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยจะช่วยโยมได้ไหม ว่าแล้วพระอาจารย์ก็เดินเข้าไปในกุฏิครับ แล้วก็สะพายย่ามออกมา แล้วพกลงไปในย่ามครับ เอามือล้วงออกมาครับ แล้วเป่านกหวีดครับ อย่างนี้ครับ แล้วถ้าถามว่าแบบนี้พอจะช่วยได้ไหม ผมก็ถามท่านอีกครับว่าการที่เราออกมาต่อสู้กับทรราชแบบนี้ออกมาชุมนุมกันแบบนี้มันผิดไหมครับ ท่านอาจารย์บอกว่า ถ้าเราทำสิ่งนี้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เพื่อชาติ เพื่อศาสนา และเพื่อพระมหากษัตริย์ ท่านขออวยพรให้เราชนะครับผม แล้วก่อนที่ผมจะกราบนมัสการลาลงมาครับ ผมก็ยังหันไปถามท่านว่า เราเฉยๆได้ไหมครับอาจารย์ ท่านบอกว่า หากเรารู้แล้วเราเฉย นั่นสิผิดครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ สู้ต่อไปครับพี่น้องสู้ต่อไปด้วยกันครับจนกว่าเราจะได้ชัยชนะและมาปฏิรูปประเทศร่วมกันพวกเราทุกคนที่นี่จะอยู่ช่วยกันปฏิรูปครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆครับมวลมหาเสริมสวยไทยใจรักชาติ